โอ้ นี่ค่ะบรรยากาศยามเย็นนะคะก็นี่ ดูเขาพากันมาเล่นน้ำ เมื่อกี้ก็เล่นไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยมาสองเชือกเลยพร้อมกันเนี่ยผูกกันมา เอ้ย ดู ก็เนี่ยค่ะเป็นที่เล่นน้ำนะคะ เป็นที่เล่นน้ำนะคะของช้างนะคะช้างเขาก็ไว้อาบน้ำอย่างนี้แหละค่ะ สี่ ดู แต่ละคนนะคะแบบควานนะคะ แต่ละคนก็ต้องจับดีๆนะคะบางเชือกก็ เล่นแรงนะคะบางเชือกก็ เล่นไม่แรงนะคะก็เดี๋ยว จะนิ่งๆ ฮึบ ดู ควานหนาวแล้วนะควานนะ อันนี้เขา เอามาสองเชือกเลยนะคะควานคนนี้เขาผูกกันมานะคะผูกมา อึบอึบเล่นน้ำ นู่นเสร็จแล้วขึ้นไปแล้ว เขาก็จะมีก็สอนนะคะต้องสอนต้องบอกเล่นนะคะพูดเขาก็จะรู้เรื่องนะคะ เขาก็รู้เรื่อง เป็นภาษา เนี่ยอันนี้เขากำลัง เขาจะพ่นน้ำ นั่น เขาพ่นน้ำออก ให้ตักน้ำ เขาจะพ่นน้ำ พ่นน้ำพ่นน้ำ เหมือนท่อประปาเลยนะ ดูเขาดูดนะเขาตักตักตักเสร็จเขาก็ นู่น อันนู้นก็พ่นเล่น ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะบรรยากาศนะคะของควานนะคะ นี่ เฮ้ เขาก็จะสอนนะคะ หัดสอนบางช้างบางเชือกนะคะ เขาอ่ะ ก็สอนได้นะคะ บางเชือกเขาอาจจะสอนมา เอาวุบโอ้เอา เออเหนียว บางเชือกอ่ะ พ่นเมื่อกี้ก็พ่นออกมา ดู นี่เขาก็นี่แหละค่ะ เล่นน้ำทักทายคุยกันเดินเล่นนะคะ บางเชือกเขาก็สอนได้ บอกได้นะคะ ฟังบางเชือกอ่ะเขาเป็นช้างที่ ซื้อมาจากเป็นช้างลากซุงอย่างเงี้ยค่ะ ช้างลากซุงเขาก็จะแบบว่า ทำอะไรไม่เป็นอย่างเช่นพายทองคำอ่ะเขาทำอะไรไม่ค่อยเป็น ขนาดหยิบสายยางขึ้นเขาก็หยิบไม่เป็นนะคะ บางเชือกก็คือบอกว่า บนสูงบนสูงเขาก็จะยกงวงขึ้น อย่าง บางเชือก เขาสั่งนะคะ บอกว่า ให้หยิบให้เก็บอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะสามารถเก็บได้นะคะ นี่ ก็อย่างนี้แหละ ไป นี่เมื่อกี้เขาพ่นใส่แม่ควานเขาเปียกหมดเลย <laughs> แล้วก็เล่นน้ำเล่นน้ำไกลแล้วแล้วก็เดินค่ะ เตรียมเดินกลับนะคะ นี่ค่ะ โครงการคชอาณาจักร จังหวัดสุรินทร์นะคะ เขา เสียงใครร้องอิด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  ช้าง แต่ละเชือกน้ำเสียงก็ไม่เหมือนกัน ก็เหมือนคนเหมือนกันแหละค่ะ คนเราก็น้ำเสียงไม่เหมือนกัน แต่ละคนเสียงแตกต่างกันค่ะ การพูดการจาลักษณะนิสัยมันก็ เหมือนกันค่ะ เขาก็ เป็นสิ่งมีชีวิต อันหนึ่งตัวหนึ่ง นู่น เอ็ดเอ็ดเอ็ดนู่นร้องเอ็ดเอ็ดเอ็ด <laughs> ทำเสียงมันจะมีอยู่เชือกหนึ่งด้วยนะเสียงร้องเหมือนนกแก้วเลย เสียงร้องแบบนกแก้ว อย่างที่เราไปหาพ่อพายเอกชัยพ่อพายเอกชัยก็จะเสียงแบบเหมือนสิงโตมากเลยคำราม คือแบบ ดูแล้วเสียงคำรามแบบ ดุดันมากเลยอะแบบเหมือนสิงโตอะร้องอะ นี่ก็ จะประมาณนี้แหละค่ะ เหมือนเดินสวนสนามกันเลยอะแบบดู เต็มไปหมด นั่นแหละเขาก็จะเดินนะนู้นก็เดินกลับบ้านเขาแล้วทางนู้น บ้านอันนี้เขาก็เดิน เล่นเล่น โอ้นั้นงาอย่างยาวอ่ะ
แล้วก็ ตัวที่ไปนู่นไง
ไม่ใช่ตัวจริงอะมันเบียร์ ถ้าตัวจริงต้องมีใจลมด้วย ไม่ใช่ตัวจริงอะมันไม่เปล่าเนาะไม่เปล่า เกิดอุ้ยไหม เจ้าตื้ออื่นบ่จับ ใช่แล้วป่วยใช่ยี่ไล่มันลงได้ไม่ได้ลงกับมันแล้วมันเล่นน้ำวิ่งเข้าไป เฮ้ยเซิร์ฟมาสิ เจ้าจะยงตื้อเลย
แน่นะผิดนะดิ
ช่างเยอะไปซื้อเบียร์มากินหน่อย เบียร์จะพี่ใช้เบียร์จะพักรักเลย นี่เพิกเมนนี่บ้านด้วย
เอาซื้อเบียร์ก่อน
ปอง ไอ้นี่ไอ้มิกมานี่ก่อน
ยก สูง
เอาโอ้ย
ยกสูง
อืม
เอาตังค์ไปซื้อเบียร์หน่อย3
บน
กระป๋อง
สูง
ยกสูงยกสูง
หน้าตังค์กับพี่เอ๋
เอออ่ะ
ดีโอเด้อ
โอ้ยเนาะ
เองอายุ19ยัง
ซื้อได้
ซื้อได้ 19 แล้วอ่ะ
ใช้เด็กน้อย
ร้านนี้เขาซื้อได้ตั้งแต่อายุ 5 ขวบ
เอากระป๋องยาวเด้อ
เอ้า
เชียงเชียง
นี่ก็ สามเชือกเล่นกัน ดู นี่เขาก็อยู่ด้วยกันดูดิ นู้นนั้นนู้นนั้น
คนนั้น ไม่ใจดี ไม่เคยห่างแม้แต่นั้น เมาตรอกตัก เมื่อกี้ห้ากระสม
กินยา
มาแย่งกันทำไมเนาะ
กำลังเล่มดีเลยเนี่ย มันกำลังกินอ่ะ
เนี่ยมันเล่น
มันแต่จับมาได้ปุ๊บเอามาแล้วปุ๊บมันก็ไม่กิน นิสัยมันเองจับมันโค้งแล้วปุ๊บมันกินได้
ล้วงอย่างเดียวเลย มันอยากตุ๊ดแล้วเนี่ย นี่ลูก
โอ้ย อาจารย์สวยเร็วเสียง
เฮ้ย
ดังๆน้ำเพชร
อืม
ดังๆ
อืม เสียง
ถอยมาโถยถอยเออ
อันนี้ทำไมยืนแบบนั้นอ่ะ
หนักงา
เดี๋ยวยืนแบบ
เปล่าเนาะ เจอผู้สาวลุง อันนี้ผู้สาวใหม่นั้นผู้สาวเก่า
ฮะ
เพราะว่าเคยอยู่ด้วยกันแล้วนะผู้สาวเก่าเนี่ยนะ ผมจับสองตัวเลยแต่ก่อนไปเฮอยู่ อันนี้แปดริ้วเนาะ นี่แต่ก่อนเขาเลี้ยงดิ ที่มาเขาเลี้ยงเนาะ
โอ้ย
เอาไปให้ก็มีแต่คนเมาเหล้าสีนอนอ่างหลางอยู่บนรถ
เอ็งไปหาแต่ลีโอเตโต
เนาะ
เอ็งมาดมอะไรเยอะ ขาคนเยอะ
ถ่านไฟเก่า ถ่านไฟเก่า
ถอยมา
ดูคอมันนะ เออ คอมันต้องชักมาใต้เลยนะ ต้องชัก